ค่ะวันนี้พบกับนุ่นนะคะ วันนี้นุ่นมีรถเข้าใหม่นะคะ เป็นรถเพิ่งปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ ก็เป็น Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบแปด คันนี้เลยนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพัน กว่าบาทนะคะ จำนวน เจ็ดสิบสอง งวดนั่นเองนะคะ ก็สำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะคะ สามารถฟรีดาวน์จัดยอดเต็มได้ไปเลยนะคะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวนุ่นนะ จะพาคุณลูกค้านะคะ เดินดูรอบๆตัวรถกันก่อนเลยนะคะ ว่ารถนะคะที่ปรับสภาพเสร็จแล้วมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ และตัวนี้นะคะ โครงสร้างต่างๆนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เรามาชมพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะก็ได้เป็นโฉม Minor Change แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะจะเริ่มตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ แต่ว่าตัวนี้นะคะที่นุ่นนำมารีวิวนะคะ ก็เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ อ่าสำหรับโฉมนี้นะคะก็เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ล่าสุดเลยนะคะของ Toyota Vios นั่นเองนะคะ กระจังด้านหน้าของเขาจะเป็นรูปตัว Y สีดำแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางนะคะ ในส่วนของหมายเลขทะเบียนนะคะ สามกไก่สเสือ แปดสี่ กรุงเทพมหานครนะคะ ก็จะให้หมายเลขทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ ในส่วนของกันชนด้านล่างนะคะ ก็จะเป็น piano black สีดำแบบนี้เลยนะคะ อ่านุ่นมาให้ดูในส่วนของชุดโคมไฟกันนะคะสำหรับชุดโคมไฟหน้านะคะ เป็นแบบ multi reflector นะคะ เป็นชุดโคมไฟเดิมๆเลยนะคะ ตรงรุ่นของเขานะคะ เป็นของ Vios นั่นเองนะ ในชุดโคมไฟนะคะ ก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ มาให้พร้อมเลยนะคะ ในชุดโคมไฟเดียวกัน ถัดมาด้านล่างนะคะ ก็จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ ก็ติดตั้งมาพร้อมกับตัวรถให้นะคะ ทุกอย่างพร้อมใช้งานมากเลยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ได้ปี สองพันสิบแปด เป็นตัวรองท็อป จะบอกว่าออปชันค่อนข้างเกือบครบคันแล้วนะคะ ต่อมานะ นุ่นให้ดูในส่วนของกันชนหน้านะคะ เห็นไหม กันชนหน้าแนบสนิทเลยนะคะ อ่า เดิมๆเลยนะ มาดูในส่วนของล้อนะคะสำหรับรุ่นนี้จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ อัลลอยขนาด สิบห้า นิ้วนะคะ ได้เป็นน็อตสี่รูนะคะ เป็นของแท้เดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ทั้งสี่วงเลยนะคะ ได้ขนาด สิบห้า นิ้วนะคะ อ่ามาพร้อมกับยางนะคะ สัปดาห์ที่ สามสิบสอง ปี สองพันสิบแปด นะคะ ทั้งสี่เส้นเลย ยางปี สิบแปด แต่ว่าดอกยางนะคะ และสภาพของยางนุ่นจะบอกว่าค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ ติดมากับตัวรถ แต่จะบอกให้เลยนะคะ ว่าในคลิปนี้ไฮไลท์อยู่ที่เลขไมล์ของตัวรถคันนี้นั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวนุ่นจะพาไปดูพร้อมๆกันนะคะ ต่อมาที่กระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้ก็ได้เป็นแบบปรับนะคะ แล้วก็พับด้วยไฟฟ้านั่นเองนะคะ ก็ควบคุมจากแผงวงจรด้านในนะคะ ฝาครอบของกระจกนะคะ ได้สีเดียวกับตัวรถนะคะ ตกแต่งไฟเลี้ยวมาที่กระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นระดับไฟเลี้ยวที่มองเห็นค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ อันนี้มีการติดตั้งฟิล์มนะคะ ให้แล้วรอบคันเลยนะ สภาพค่อนข้างที่จะพร้อมใช้งานนะคะ มือเปิดประตูด้านนอกนะคะ ได้สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ทั้งสี่บานเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวนุ่นให้ดูในส่วนของภาพรวมด้านข้างนะคะ ว่ารถนะคะ ไม่มีรอยบุบขูดขีดหรือว่าเฉี่ยวชนมาอย่างแน่นอนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวนุ่นให้ดูในส่วนของด้านท้ายของตัวรถคันนี้นะคะ สำหรับไฟท้ายตัวนี้ของเขาก็ออกแบบมาใหม่นะคะ เน้นการตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมเล็กๆแบบนี้เลยนะคะ ในชุดไฟท้ายของเขานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของหลอด แอล อี ดี นะคะ ชุดนี้นะคะมีครบเลยไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกไฟเลี้ยวและไฟถอยนะคะ ครบเลยนะคะ คิ้วฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ คันนี้นะคะมีการติดเซ็นเซอร์ด้านท้ายให้ถึงสองจุดด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวนุ่นนะคะ ก็จะพาไปดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านท้าย มาชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะ ลูกค้าสามารถใช้กุญแจเปิดจากด้านหลังก็ได้นะคะ หรือว่าจะเปิดจากภายในตัวรถก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ จะอยู่ฝั่งข้างขวามือของเบาะข้างคนขับนั่นเองนะคะสำหรับ Toyota Vios นะคะ ถือว่าเป็น City Car ขนาดกลางนะคะ บอดี้ภายในของเขานะคะ ไม่เล็กแล้วก็ไม่แคบจนเกินไปนะคะ มีพื้นที่เก็บสัมภาระค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะคะ และในส่วนของด้านล่างนะคะ ก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่สำรองนะคะ ถุงเครื่องมือนะคะ แล้วก็ส่วนแม่แรงอันนี้จะอยู่ฝั่งใต้เบาะนะคะ ฝั่งข้างคนขับนั่นเอง อ่า เดี๋ยวนุ่นจะให้ดูในส่วนของโครงสร้างด้านท้ายนะคะ นี่นะคะ รอยทางมะพร้าว รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ที่มาจากโรงงานทั้งหมดนะคะ องค์ประกอบค่อนข้างที่จะครบครัน แล้วก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยนะคะ ซึ่งบ่งบอกว่าเราได้รถเดิม แล้วก็ได้รถที่ดีและมีคุณภาพไปใช้อย่างแน่นอนนะคะ นี่นะ นุ่นพยายามถ่ายให้แบบเห็นทุกอย่างอย่างละเอียดเลยนะ แม้กระทั่งทางมะพร้าวตรงนี้นะคะ เห็นไหม คือแบบ ทุกอย่างที่มันอยู่มาจากโรงงานตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตพวกนี้คืออยู่ครบเลยนะคะ อยากให้ลูกค้าแบบเห็นอย่างละเอียดเลยนะ เพราะว่าแบบหลายๆท่านนะคะ ดูรถผ่านทางคลิปทางไกลนะคะ ก็พยายามให้เห็นแบบชัดเจนมากที่สุดเนาะน็อตฝากระโปรงด้านท้ายน็อตไม่มีรอยขยับเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็แน่นอนอยู่แล้วนะคะ ว่าน็อตฝากระโปรงด้านท้ายไม่มีรอยขยับ แปลว่าฝากระโปรงไม่ได้เปลี่ยนและไม่มีการชนท้ายมาอย่างแน่นอนนะคะ ตัวนี้สามารถใช้เล็บจิกซีลยางลงนะคะ แปลว่าไม่ได้มีผ่านการทำสีมาอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าถ้าทำสีตัวซีลยางอันนี้จะจิกไม่ลงนะคะ ไล่ลงมาเลยนะคะ เม็ดอาร์ตเนี่ยนะคะ รอยต่างๆที่มาจากโรงงานพวกนี้นะคะ เป็นรอยบางๆนะคะ ขอบยางห้องเก็บสัมภาระอันนี้ก็ไม่มีรอยฉีกเลยนะ สภาพดี สภาพพร้อมใช้งานเลยนะ อ่ะเดี๋ยวนุ่นพาไปดูในส่วนของ ภายในตัวรถคันนี้กันต่อนะคะ อ่าสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นตัว E เนาะ ภายในเขาจะแบบคุมโทนสีดำนะคะ เน้นการตกแต่งด้วยแบบสีโรสโกลแบบนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวนุ่นให้ดูที่แผงประตูกันก่อนนะคะ สำหรับแผงประตูนะคะ ก็นี่เป็นสีดำนะคะ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงเนาะ อันนี้ได้เป็นตัวล็อกกระจกนะคะ แล้วก็ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกทั้งสี่บาน อันนี้ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านะคะ แต่ว่าจะเป็นออโต้นะคะสำหรับผู้ขับขี่นั่นเองนะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกและก็ความสบายสำหรับผู้ขับขี่ขณะใช้รถใช้ถนนนั่นเองนะคะ มีในส่วนของที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะคะ ไว้เก็บของจุกจิกเล็กๆน้อยๆได้ด้วยนะคะ อ่าต่อมาดูในส่วนของภายในของตัวรถคันนี้กันนะคะ เราไปเริ่มกันที่ตรงนี้กันก่อนนะ สำหรับตรงนี้ก็คือจะเป็นแผงที่ควบคุมกระจกมองข้างนะคะ อันนี้เป็นตัวพับหูกระจกมองข้างนะคะ กระจกด้านซ้ายด้านขวา แล้วก็ตัวพับหูกระจกนั่นเอง แล้วก็ในส่วนของตรงนี้จะเป็นในส่วนของโหมดการลื่นไถลนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวนุ่นให้ดูในส่วนของป้ายราคาและเลขไมล์ของตัวรถคันนี้นะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันสองร้อยเก้าสิบสี่ กิโลนะคะ ก็เป็นเลขไมล์แท้นะคะ ไม่ได้มีการเขี่ยหรือว่ากอไมล์มาอย่างแน่นอนนะคะ อ่านี่ในส่วนของพวงมาลัยก็ได้เป็นพวงมาลัยหนังสามก้านตกแต่งด้วยเปียโนแบ็กด้านข้างแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ คันนี้มีแอร์แบ็กนะคะจำนวนหนึ่งคู่หน้านั่นเองนะคะ อ่าต่อมาดูในส่วนของเครื่องเสียงนะคะ ก็ตัวนี้ได้เป็นเครื่องเสียง ซี ดี นะคะ สามารถฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ด้วยนะคะ เครื่องเสียงที่มาจากโรงงานนะคะ ใช้งานได้เป็นปกติเนาะอ่ามีในส่วนของช่องเสียบสาย ยู เอส บี แล้วก็เสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟฉุกเฉินนั่นเองนะคะ ก็อยู่ระดับพอดีมือเลยเนาะ เวลาเรากดนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะแบบพอดีมือ ตัวนี้ก็ยังใช้งานติดเป็นปกตินะคะ ในส่วนของแอร์ได้แอร์เป็นแบบอนาล็อกนะคะ ปรับความเย็นได้ตามใจชอบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความแรงพัดลมแล้วก็ความเย็นของอุณหภูมินั่นเอง มีในส่วนของช่องจ่ายไฟให้ด้วยนะคะ ซึ่งลูกค้านะคะสามารถซื้อตัวแปลงหรือว่าเชื่อมต่อบลูทูธตัวนี้มาเพิ่มเติมในส่วนของตรงนี้ได้ด้วยนะคะ อ่าสำหรับคันนี้ก็ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับค่อนข้างง่ายนะคะ เวลารถติดนะคะ ก็ถือว่าดีเลยเราไม่ต้องเหยียบคลัตช์นั่นเองเนาะ อ่านุ่นให้ดูในส่วนของเบาะนะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็ได้เป็นเบาะผ้าสีดำตกแต่งลวดลายด้วยด้ายสีส้มนะคะ ก็เป็นเบาะเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ก็ซึ่งข้อดีของเขานะคะ ก็คือช่วยระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีเลยนะ มันจะไม่อมความร้อนนะคะ เวลาเราแบบจอดรถในที่กลางแดดนั่นเอง อ่าเดี๋ยวต่อมาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันต่อเลยนะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังเขาก็เป็นแบบเบาะผ้าสีดำตกแต่งลวดลายด้วยด้ายสีส้มแบบนี้เลยนะคะ ของเขานะคะออกแบบมาเพื่อรองรับผู้โดยสารสามท่านเลยนะคะ ก็มีสายเบลต์ให้สามเส้นนั่นเองเนาะเพื่อความปลอดภัยขณะ โดยสารนั่นเองนะคะ ด้านล่างมีแผ่นยางรองเท้าให้นะคะ ครบทุกจุดเลยนะคะ ระยะห่างระหว่างเบาะแถวหน้าและแถวหลังนะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างพอสมควรเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นซิตี้คาร์นะคะ ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ หาที่จอดรถง่ายและอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะคะ นุ่นถือว่าไม่เยอะนะคะกำลังดีกันเลยทีเดียวนะ อ่ะเดี๋ยวนุ่นนะคะ ก็พามาดูในส่วนของเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้กันนะคะ ก็สำหรับเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นะคะ ก็ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ ฝาสีเทาแบบนี้เลยนะคะ ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ ก็เครื่องยนต์นะคะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มออกมาจากฝาเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ ในส่วนของฝาเครื่องไม่เคยเปิดนะคะน็อตไม่ขยับนะคะ หมายเลขเครื่องยนต์และหมายเลขตัวถังตรงกับสำเนารถทุกตัวอักษรเลยนะคะ ในส่วนของน็อตนะคะนี่ให้ดูในส่วนของน็อตโครงสร้างด้านหน้านะคะน็อตไม่มีรอยขยับเลยนะคะ มาจนถึงแก้มด้านซ้ายนะคะ ค่อยๆไล่ลงมาเลย ถือว่าได้โครงสร้างเดิมทั้งคันไปเลยนะคะ ลูกค้าจ๋ามาจนถึงคานด้านหน้าน็อตคานด้านหน้าก็ไม่เคยถอดเช่นเดียวกันนะคะ ได้คานหน้าเดิมๆตรงๆแบบนี้นะคะ เรารับประกันเรื่องโครงสร้างเลยนะคะ เราเน้นขายโครงสร้างเดิมนะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีการตัดต่อเครื่องยนต์มาอย่างแน่นอนนะคะ ในส่วนของสติกเกอร์มอกยังอยู่นะคะ เบ้าโช้คมีเมนอาร์ตทุกจุดอยู่ครบเลยนะคะนี่นุ่นพยายามไล่มาให้ลูกค้าเห็นทุกส่วนนะคะ น็อตฝากระโปรงไม่มีรอยขยับนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ก็จะต้องมีตาปั๊มของโตโยต้าอยู่แบบนี้นั่นเองนะคะ แม้กระทั่งแผ่นกันความร้อนที่ติดมากับตัวรถสภาพก็ยังดียังสมบูรณ์อยู่นะคะ ก็รถทุกคันที่นำมาตั้งขายไม่มีจมน้ำและไม่มีพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะคะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบแหล่งที่มาที่ไปของตัวรถได้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสามารถติดต่อนุ่นได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เก้า เก้า นะคะ นุ่นยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสนะคะ ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นุ่นด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ